มากเลยนะครับสำหรับเด็กสองขวบเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ เก่งมากเลย เดี๋ยวต้องได้รางวัลแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวขอแปรงฟันนิดนึงเบาๆนะลูก อยู่บ้านร่วมมือดีไหมเวลาแปรงฟัน เก่งไหมครับอ๋อร้องเหรอ
ร้อง ดีมั่งไม่ดีมั่ง
วันนี้เก่งนะวันนี้คุณหมอแปรงให้นิดนึงก่อนนะ เหมือนพี่เซิร์ชเลย แล้วเดี๋ยวคุณหมอให้ให้บ้วนทิ้ง อ่าไหนยิงฟันอ้าปากเลยลูกเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ด
อ่าพาเช็ดฟันหน่อยลูก
อ่ะคุณหมอขอยืมนิดนึงนะอุ้ยเก่งจังเลยเนี่ยแปรงฟันเห็นไหมครับ อุ้ยน้องเก่งจังเลยอะครับเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวได้รางวัลแน่นอนเลยนะ เก่งเหมือนพี่เซิร์ชเลย บอกแล้วถ้าพี่เซิร์ชเก่งน้องก็จะเก่งด้วยนะครับ ของน้องอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จนี่ของน้องฟันสวยด้วยนะ ต้องดูแลน้องด้วยนะลูกหนูเป็นพี่นะบอกน้องแปรงฟันอ่ะโตๆเลยครับ อีกทีนึงลูกข้างในอีกทีนึง
อ้าใหม่อ้าใหม่ครับโชว์อ้าใหม่
กว้างอ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะ
อ้
เก
อีกอ่ะ
่
า
งอ่ะแปรงนิดเดียวลูกหนึ่ง
อ่ะต่อเลยครับ
อู้เก่งมากเลยฟันหนูอ่ะสวยมากเลยสองอีกข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วลูก
อ่ะต่อโต
สามอู้เก่งจังเลยอะครับเนี่ยสี่โอ้สุดยอดเล
มองคุณหมอทำไม
ย อะไรนะคะลูก น้องเก่งจังเลยนะเนี่ยโอ้โหเด็กสองขวบ ปกตินะ บางคนนี่โอ้โหงอแงแต่นี่เขาเก่งจริงๆเลยสงสัยว่าเก่งมาก
โอ้
เก่งเหมือนหนูเลยอ่ะไปบ้วนปากทีนึงไหนบ้วนโชว์หน่อยสิ
ยตบมือหน่อย
อ่ะบัวบัวบัว
ลูก บ้วนเวลาแปรงฟันที่บ้านนะลูกอ่ะบ้วนโชว์หน่อยอ่ะอมน้ำแล้วบ้วนเอาไว้นิดนึง
อ่ะปล่อยเขาปล่อยเขา
อ่ะให้น้องทำเองไหนโอมโอมกุ๊ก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 อ่ะบ้วนทิ้งบ้วนทิ้ง
ไหนกลัวคอกลัวปากกลัวปากบ้วนตรงนี้ลูก
บ้วนทิ้ง
บ้วนทิ้งยัง
บ้วนทิ้ง บ้วนทิ้งสิลูกอ่ะ
กลืนกลืนไปหมดเลย
บ้วนทิ้ง เอาเอาแบบที่บ้านนะเอาอีกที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 
ไอทีไอที เอาแบบที่บ้านเลยโชว์
ไอเอาแบบถึงทำที่บ้านทำยังไงครับ
อ่ะกลัวปากบ้วน ตุ้ย
โอเก่งเอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่า โอเคโอเคอีกทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
เดี๋ยวคุณหมอทากล้วยหอมให้
อ่าบ้วน
โอเก่ง
อ่าเก่งมาก
นั่งพิงเลยครับนั่งเลยนั่งเลย
ทิ้งเลยครับเก่งมากเลย
อ่าเช็ดฟันหน่อยเช็ดฟันหน่อยอืม
นั่งมาเลย
เดี๋ยวเอารสกล้วยหอมนิดนึงนะครับ
นั่งครับนั่ง
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเอากล้วยหอมไหม
เอานั่งพิงนั่งพิงนั่งพิง
หันหลังหันหลัง
เอากล้วยหอมนิดนึงนั่งพิงนั่งพิง
หันหน้าหาคุณแม่
นี่ เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจเก่งมากเลย อ่า
โอเคเก่งมากเลยนะคะ
อ่ะ อันนี้ผ้าเช็ดฟันนะครับอ้าปากโตๆเลยลูกโอ้ยสุดยอดไปเลยเนี่ย ฟันขาวหอมเลย
อืม
เดี๋ยวเอาเยลลี่ทาฟันนิดนึงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้นะ เพราะว่าผมเก่งนั่นแหละลูก มันก็เลยเสร็จเร็วอ่ะกว้างๆเลยลูก
อ่ะโตโต อ่ะโตโตเลยครับ
กว้างๆเลยลูก คุณหมอเอาสำลีเช็ดฟัน
อ้าปากโชว์อ้าปาก
อ่า
โอ้ยเก่ง
อ่า
อุ้ยฟันหอมกลิ่นกล้วยหอมมากเลยอะครับเนี่ย
สงสัยจะเย็นไหม
เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกนะ มาให้กำลังใจพี่ด้วยนะ
เย็นป่ะเซิร์ช
เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาอีก
เซิร์ชเย็นไหมเย็นไหมตอนคุณหมอ
อ่ะอีกนิดนึงอีก
เย็น
ทาเยลลี่
นิดนึงอีกนิดนึง
เสร็จแล้วหยอดเยลลี่ทั่วๆเล
โอ้ยโชว์เก่งมากเลย
ย อาเช็ดปากนิดนึงโอ้โหเก่งมากเลยลูกอาตบมือหน่อย
เออเหอะตบมือหน่อย
เสร็จแล้วเดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับ
อ่ะแล้วเราเป็นสติกเกอร์
อ่ะ คุณหมอแจกสติกเกอร์ให้เหมือนกัน
แบบพี่เอามาให้
อ่ะ
ลงมาเลยลงมาเลย
เอาสองแผ่นเนาะ
ลงมาเลยครับ
อ่ะ
ไปขอสติกเกอร์คุณหมอเร็วขอบคุณครับด้วยน
อ่า เลย
ชอบลายไหนเนี่ย
ะ ขอบคุณครับด้วยนะ
เอาลายสัตว์เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่หมอหยิบให้อ่ะอ่ะทำไงก่อนครับอ่ะให้น้องไปลูก
ขอบคุณครับด้วยสิ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก่
ลูกทำไง
โอ้เก่งมากเก่งมากเลยอาหาคุณแม่กับคุณป้าได้เสร็จแล้วครับ
อน